โอเค ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมตอนนี้ทุกคนอยู่ผมในเล็กแห่ง rexinggunner นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Cookie Run ในเซิร์ฟไลน์หรือว่าเซิร์ฟไทยอะไรนั่นแหละนะ ใครมันจะร้องทำไมเนี่ย โอเค วันนี้ก็เกิดความจังไรมากนะฮะ เนื่องจาก คลิปนี้ที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย มันเสียงติดลิขสิทธิ์นะ คือตอนแรกผมก็เคยเอาเพลงมันใส่ไว้ในคลิปแล้วมัน ก็ไม่เห็นติดนะ แต่คลิปนี้มันติดนะ ติดตั้งแต่นาทีที่1นาที52นะ คือ เยี่ยมมากครับนะ ก็เลยจำเป็นต้องมาอัด เสียงตอน cast ใหม่นะ ผมต้องลบเสียงที่ cast อันเก่าทิ้งไปหมดเลย แล้วก็มาอัดเสียงตอนนี้ใหม่นะ โอเคมา วันนี้ก็มาตามหาสมบัติเช่นเคยนะ ก็มันอัปเดตซีซั่นใหม่นะ ก็ เพิ่งอัพเมื่อวานนะ หลังจากที่มันมีปัญหาอะไรกันนะ ขนมปังกีวีแสนสดชื่น โอเค คราวนี้ผมก็มาตามหาเช่นเคยพวกสมบัติที่ login แล้วมันจะรับ เพชรอะไรพวกนั้นนะ ต่างหัวอะไรประมาณนั้น แต่ไม่เอาระดับ A นะ พูดถึงระดับ A แม่งก็มาเลย เวียนเลย ก็คลิปนี้อาจจะดูแปลกๆนะ เพราะผมมาอัดเสียงตอน หลังจากที่ cast ไปแล้ว เพราะเสียงที่ cast มันติดลิขสิทธิ์นะ โอเค ก็คงจะเข้าใจกันนะ โอเคมา ก็เดือนนี้ผมก็มีตั๋วสุ่มระดับสูงสุดอยู่ไม่กี่ใบนะ เนื่องจากไม่ได้ไปสะสมหรือว่าไม่ได้ไปเก็บนะ ที่ผมมีเยอะๆก็คือตอนนั้นผมคลิปแรกที่ผมมีตั๋วสุ่มเยอะๆอยู่นิดหน่อยนะ ก็คือไปเล่น Special Episode ที่2 ก็เลยได้รางวัลมานะ โอเค คือช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นคุกกี้รันเลยนะ ได้แล้วฮะ รังผึ้ง โอเคมาก็น่าจะถึงชุดใหญ่แล้วนะสำหรับ199เพชร119เพชรโอ้มา199บ้าอะไรล่ะ อะไรครับ โอ้ มี แท่งคริสตัลหลุดมา1อันนะ โอเค ก็พอจะดีอยู่แล้ว ที่เหลือแม่งไม่ต้องการเลยนะ แพทนี้ก็ผมจะเก็บเงินเก็บเพชรไว้ไป Evolution ด้วยนะ ให้มันติดวิงเนี่ย ซึ่งวิธีการยังไงนั้นผมก็ยังไม่ค่อยทราบที่แน่ชัดนะ เดี๋ยวจะไปหาคลิปคนอื่นมาดูศึกษาอีกทีนะ นี่ครับ โอ้โห ได้มาแล้วครับ จริงๆผมก็มีหลายอันนะ แต่ ก็ถ้าเวลาที่มันจะได้ก็คือมันก็จะได้รัวๆแล้วมันจะติดกันพรึบเลยนะ วันไหนที่ไม่ได้มันก็ไม่ได้เลยนะสำหรับไอ้5เพชรนั่นนะฮะ โอเค โอ้โห รอบนี้เน่าครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่ สายสั้นอย่างวะเนี่ย เน่าครับรอบนี้ ช้างมา2ตัวคิดดู เดี๋ยวก็มีมัฟเฟิลมาปลอบใจนิดหน่อยนะ ซึ่งผมไม่ได้ ผมอีโวมัฟเฟิลไม่ติดวิ่งนะ เพชรก็ไม่ค่อยมีนะ ก็ค่อยๆเก็บไปแล้วค่อยไปวิ่งอะไรกันนะฮะ โอเค รอบสุดท้ายแล้วนะ ได้อะไรครับ โอ้ ช้างอีกแล้ว ช้างมีกี่ตัวเนี่ย เมื่อก่อนนี่อยากได้แม่งก็ไม่ได้นะ นะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีของดีนะ เป็นนาฬิกา ไอ้อันนั้นอะอะไรวะ เนี่ยอันนี้ครับนาฬิกาปลุกคริสตัลโปร่งใสโอ้โห12 เมตรนะ โอกาสได้มันก็น้อยแต่ก็ดีนะผมยังไม่เคยมีนาฬิกาสักอันเลยนะ เคยมีก็ แค่ไอหอยอะ หอยแม่งได้แค่10 อันนะเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยอยู่แล้วนะอันนี้แม่ง12 อันน้อยก็ลงไปอีกนะโอ้โห โอเคก็ ประมาณเดือนนี้ก็ถือว่าดีไหมก็น่าจะดีมั้งโอเค นี่ผมก็จะ เดี๋ยวคลิปมันสั้นนะผมก็เลยหาอะไรมาพูดนะทีนี้ก็ปิดปรับปรุง เพราะว่าเปิดเซิร์ฟช้ามันก็แจก100 เพชรให้นะฮะ แล้วก็มีให้ไปลงทะเบียนเอาก่อนที่มันจะอัปเดตนะเกณฑ์นี่ก็ พูดถึงคุกกี้ตัวใหม่นะ เป็นคุกกี้ระดับ L ตัวใหม่มั้งคือการที่จะได้ก็คือต้องมี ไอหัวใจนะหัวใจเราคุกกี้นะซึ่งวิธีจะได้ก็คือต้องไปเก็บไอ กล่องปริศนาสีลุ้งนะซึ่งมัน ได้ยากมากนะ กล่องปริศนาสีลุ้งก็จะขึ้นตามด่านต่างๆนะก็แล้วแต่ดวงนะกล่องลุ้งแม่งก็ออกยากอยู่แล้วต้องมาลุ้นให้ได้ไอหัวใจนี่แม่งยากไปอีกและไม่ต้องเก็บให้ได้100 อันนะถึงจะได้ตัวละครตัวนี้นะโอเค ก็ ยากครับยากกว่าระดับตัวอื่นอีกโขเลยโอเค ก็คลิปมันก็ไม่น่าจะมีอะไรพูดแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมพูดอะไรไปบ้างนะ ก็ใครสนใจที่หรือชื่นชอบสามารถติดตามผลงานของผมได้ที่ YouTube ตรงนี้นะอ้าว CG ยังไม่ขึ้นขึ้นมาสิ <laughs> อ้าวไม่ขึ้นมาแล้วเพื่อน <laughs> โอเคขึ้นมา หรือว่าแล้วก็ที่ Facebook Fanpage ก็สามารถไปกดไลค์กันได้ หรือว่าไปพบปะพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆได้ที่ Facebook นะ rexinggunner หรือว่าแอป rexinggunner นั่นแหละผมโอเคก็ คลิปนี้มีอะไรพูดไว้เจอใหม่ครับ part หน้าบ๊ายบายก็คงจะเป็นเดือนหน้านะครับโอเคเจอใหม่ see ya.